บันไดบ้านความปลอดภัยที่ควรระวัง เนื่องจากบันไดใช้ในการเดินขึ้นเดินลง จึงต้องการความปลอดภัยสูง หากขั้นบันไดลื่นหรือมืด จากสิ่งที่อำนวยความสะดวกอาจกลายเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุภายในบ้านได้ วันนี้เรามี 5 ไอเทม เพิ่มความปลอดภัยให้กับบันไดบ้านมาชมกันเลยค่ะ 1. ติดจมูกบันไดกันลื่น บริเวณจมูกบันไดเป็นส่วนที่ต้องทำให้เรียบมน เพื่อไม่ให้ส่วนนี้ขูดเท้าตอนเดินขึ้นเดินลงบันได เสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้ม เราสามารถเพิ่มความปลอดภัยได้ด้วยการติดตั้งวัสดุติดขอบจมูกบันไดกันลื่น ที่มีประสิทธิภาพในการยึดเกาะสูง ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานทั้งกลางวันและกลางคืนได้ค่ะ 2. ปูพรมกันลื่น หากใครรู้สึกว่าการติดกันลื่นตรงจมูกบันไดยังไม่เพียงพอ สามารถเพิ่มความปลอดภัยด้วยการติดตั้งพรมกันลื่นเอาไว้ได้นะคะ สำหรับพรมมีหลายรุ่นหลายรูปแบบ วิธีการติดตั้งก็แตกต่างกันไป อาจปูพรมเต็มบันไดหรือบางส่วน พรมกันลื่นนี้นอกจากทำหน้าที่กันลื่นแล้ว ยังช่วยปกป้องบันไดจากรอยขีดข่วน การสึกหรอ และแรงกระแทกได้ด้วยนะคะ 3. ไฟอัตโนมัติเดินผ่านแล้วติดเอง บ้านที่ไม่ได้ติดตั้งสวิตช์2ทาง ที่เปิดปิดไฟได้ทั้งชั้นบนหรือชั้นล่าง ช่วงเวลากลางคืน เมื่อปิดไฟทั้งบ้านจะต้องเดินขึ้นลง พร้อมอุปกรณ์ส่องสว่างในมือ ปัญหานี้แก้ไขได้เพียงติดตั้งไฟอัตโนมัติ ตลอดผนังข้างบันได ซึ่งมีเซ็นเซอร์อัจฉริยะเปิดปิดอัตโนมัติเมื่อมีการเดินผ่านนั่นเองค่ะ 4. ติดราวจับกันลื่นบนผนัง สำหรับบ้านที่มีผู้สูงวัย ยิ่งอายุมากขึ้น การเดินขึ้นลงบันไดจะใช้แรงค่อนข้างมากในการพยุงตัว อาจมีการติดตั้งราวจับบนผนังอีกด้าน เพื่อช่วยลดอุบัติเหตุได้ค่ะ เพราะจะทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงขึ้น และควรเลือกราวกันตกชนิดที่ไม่ลื่นนะคะ 5. ประตูกั้นบันได บ้านไหนที่มีเด็กเล็กคงทราบกันดีว่าบันไดบ้านเป็นเหมือนดินแดนมหัศจรรย์สำหรับน้องหนูวัยกำลังซน ซึ่งสร้างความวิตกกังวลให้กับคุณพ่อคุณแม่ว่าลูกอาจพลัดตกลงมาได้รับความบาดเจ็บ ควรติดประตูกั้นตรงบันไดไว้อีกขั้นไม่ให้เด็กขึ้นลงเอง เป็นการรับประกันความปลอดภัยได้ระดับหนึ่งค่ะ ตัวช่วยทั้งหมดนี้สามารถเลือกทำข้อใดข้อหนึ่งหรือเลือกใช้ทั้งหมดได้ค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุจากบันได ซึ่งเป็นปัจจัยต้นๆของการได้รับบาดเจ็บในเด็กและผู้สูงอายุ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ